นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ ชุด สื่อการสอนออนไลน์ ห้องเรียนครูกิ่ง เรื่องสระหรรษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดทำโดย นางสาวสุภานุช เบญจสุอนันต์ ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดอมรินทราราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร 1. ความสำคัญและความเป็นมา ผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด-19 ทำให้การเรียนการสอนต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เนื่องจากการเรียนรู้ไม่สามารถหยุดเรียนได้ ด้วยเหตุผลนี้ ผู้จัดทำจึงได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้มีความสอดคล้อง เหมาะสมกับบริบทในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด-19 ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน จึงได้จัดทำชุดสื่อการสอนออนไลน์ห้องเรียนครูกิ่ง ทั้งแบบที่เป็นเนื้อหาสำหรับใช้ในการเรียนออนไลน์พร้อมกับนักเรียน และจัดทำเป็นคลิปวิดีโอสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้ามาเรียนในช่วงเวลาดังกล่าวได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยนักเรียนและผู้ปกครองที่ไม่สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาปกติ 2. วัตถุประสงค์และเป้าหมาย 2.1 วัตถุประสงค์ 2.1.1 เพื่อฝึกฝนทักษะด้านภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 โดยใช้ชุดสื่อการสอนออนไลน์ 2.1.2 เพื่อพัฒนาชุดสื่อการสอนออนไลน์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 ให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด 2.1.3 เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาโควิด-19 2.2 เป้าหมาย 2.2.1 ด้านปริมาณ 1. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 ร้อยละ 80 มีทักษะกระบวนการคิดและมีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทย 2. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 ร้อยละ 80 มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาไทยสูงขึ้น เป้าหมายด้านคุณภาพ 1. ทักษะการใช้ภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/5 ที่ใช้ชุดสื่อการสอนออนไลน์ มีการพัฒนาดีขึ้น 2. นักเรียนที่เรียนโดยใช้ชุดสื่อการสอนออนไลน์ มีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านและการเขียนหลังเรียนสูงขึ้นกว่าก่อนเรียน 3. นักเรียนสามารถใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง ชัดเจน มีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร 4. นักเรียนและผู้ปกครองร้อยละ 80 มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ เว็บไซต์ Google Meet และช่องทาง YouTube 3. กระบวนการผลิตงาน 3.1 กระบวนการหรือขั้นตอน วิธีในการดำเนินงานในภาพรวม โดยการเลือกใช้วงจรคุณภาพ PDCA P Plan การวางแผน วางแผนออกแบบเนื้อหาที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยศึกษาหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นำมาจัดทำเป็นสตอรี่บอร์ด D Do ปฏิบัติ เริ่มจากการศึกษาสภาพความพร้อมของผู้เรียน เวลาที่ใช้ในการเรียน โอกาสในการเรียนของผู้เรียน การคัดเลือกเนื้อหา แล้วจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ C เช็ค ตรวจสอบ ให้เพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา ภาพ องค์ประกอบต่างๆ A Action การดำเนินการ หรือปรับปรุงแก้ไข นำนวัตกรรมมาพัฒนาปรับปรุง แก้ไขเนื้อหาให้ตรงตามตัวชี้วัด และความสนใจของนักเรียน เพื่อให้ผลลัพธ์ของงานมีคุณภาพ เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน 3.2 ประเด็นการพัฒนานวัตกรรม 3.2.1 รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ใช้ P Plan การวางแผน ครูแจ้งตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้แก่นักเรียน ครูชี้แจงและทำข้อตกลงในการเรียน D Do ปฏิบัติ อธิบายเนื้อหาที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มอบหมายงานผ่านช่องทาง Google Classroom ครูประเมินผลและสะท้อนกลับเพื่อนำไปพัฒนา C เช็ค ตรวจสอบ สำรวจความคิดเห็น ความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองที่มีต่อการใช้สื่อชุดการเรียนการสอนออนไลน์ ห้องเรียนครูกิ่ง A Action การดำเนินการหรือปรับปรุงแก้ไข การนำข้อเสนอนำมาปรับปรุง พัฒนาสื่อและการสอนให้ดียิ่งขึ้น 3.2.2 ผลงาน ชิ้นงานที่เกิดขึ้น ผู้จัดทำได้มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง YouTube สื่อการสอนออนไลน์ ห้องเรียนครูกิ่ง วิชาภาษาไทย 4. ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ 4.1 ผลที่เกิดขึ้นกับตนเอง 1. นำไปประยุกต์ใช้ในชั้นเรียน หรือพัฒนาเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆ 2. เป็นสื่อที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 3. เป็นหลักฐานการพัฒนาผู้เรียนให้มีกระบวนการคิดใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 4. กระตุ้นครูผู้สอนให้สนใจใฝ่รู้ สืบเสาะหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 4.2 ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน 1. เป็นสื่อที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ตลอดเวลา เพื่อสร้างทักษะชีวิตและทักษะทางสังคม 2. นักเรียนไม่เกิดความเบื่อหน่าย เนื่องจากสื่อที่ใช้มีสีสันที่สวยงาม มีตัวหนังสือขนาดใหญ่ อ่านง่าย และมีกิจกรรมสอดแทรก 3. ผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนผ่านชุดสื่อการสอนออนไลน์ ห้องเรียนครูกิ่ง ผ่านช่องทาง YouTube และการสอนผ่านช่องทาง Google Meet 4.3 ผลที่เกิดขึ้นกับผู้ปกครอง 1. ช่วยลดภาระของผู้ปกครอง และเป็นสื่อที่สามารถศึกษาได้ตลอดเวลาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 2. ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ ผ่านช่องทาง YouTube และการสอนออนไลน์ ผ่านช่องทาง Google Meet 4.4 ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชนหรือสังคม 1. เป็นแนวทางให้กับเพื่อนครูในโรงเรียน เพื่อนครูต่างโรงเรียน และผู้ที่สนใจในการจัดทำสื่อการสอนออนไลน์ 2. แลกเปลี่ยนความคิดเห็น การเรียนรู้จากการเผยแพร่ผลงานกับเพื่อนครูในโรงเรียนและต่างโรงเรียน 5. ปัจจัยไปสู่ความสำเร็จ 5.1 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนวัดอมรินทราราม ให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 5.2 ด้านครูผู้สอน ครูมีส่วนร่วมในการออกแบบชิ้นงาน ทุ่มเทในการจัดทำชุดสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนางานให้เป็นที่ชื่นชอบของนักเรียน 5.3 ด้านวัสดุอุปกรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสนับสนุนคุณครูโดยการมอบเครื่องมือที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้คณะครูเข้าร่วมการอบรมต่างๆ เพื่อนำมาปรับใช้ให้เกิดความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด 5.4 ด้านการจัดการพื้นที่ ผู้จัดทำได้แบ่งออกเป็น 3 ช่องทาง คือช่องทาง Google Meet สำหรับนักเรียนที่สามารถเข้าเรียนตามตารางเวลา ช่องทาง YouTube สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนตามตารางเวลา และช่องทาง Google Classroom สำหรับการส่งงาน พูดคุย การติดตามงานต่างๆ 5.5 ด้านความร่วมมือของผู้ปกครอง ผู้ปกครองให้การสนับสนุน ช่วยเหลือ กำกับติดตามงานของนักเรียนเป็นอย่างดี มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ 5.6 ด้านความร่วมมือของนักเรียน นักเรียนให้ความร่วมมือในการเข้าชั้นเรียนเป็นอย่างดี มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ สนใจ ติดตามงานที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกิจกรรมในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดี 5.7 ความร่วมมือจากชุมชน หน่วยงานภายนอก เข้าร่วมการอบรมต่างๆ ตามหน่วยงานที่จัดขึ้น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดเห็นต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุง พัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น 6. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ 6.1 การเผยแพร่ ผู้จัดทำได้เผยแพร่ผลงานนวัตกรรม ให้แก่เพื่อนครูภายในโรงเรียน เพื่อนครูต่างโรงเรียน และผ่านช่องทาง YouTube สื่อการสอนออนไลน์ ห้องเรียนครูกิ่ง วิชาภาษาไทย และทาง Facebook เพื่อประโยชน์ในการจัดการศึกษาต่อนักเรียน ผู้ปกครอง ครูผู้สอน และผู้ที่สนใจ 6.2 การได้รับการยอมรับ ชุดสื่อการสอนออนไลน์ ห้องเรียนครูกิ่ง เรื่องสระหรรษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีเนื้อหาถูกต้องตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัด สามารถกระตุ้นความสนใจของนักเรียนได้เป็นอย่างดี มีภาพประกอบ มีสีสันสวยงาม ตัวหนังสืออ่านง่าย เนื้อหาสรุปชัดเจน เหมาะกับวัยของนักเรียน และเหมาะแก่การนำไปจัดการเรียนรู้ 6.3 รางวัลที่ได้รับ จากการทำชุดสื่อนวัตกรรมที่ผ่านมา ผู้จัดทำได้รับรางวัล BKKP Digital Teaching Awards ครูผู้สร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร 7. ภาพประกอบ ภาพเนื้อหาบางส่วนที่ใช้ในการจัดทำชุดสื่อการสอนออนไลน์ เรื่องสระหรรษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ขอบคุณที่รับชมค่ะ